สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อั๋นมีตัวรถกระบะ4ประตูขับเคลื่อน4ล้อตัวสูงเข้ามาอีกคันหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับในส่วนของตัวรถรุ่นนี้เนี่ยยังมีพี่ๆหลายๆท่านแล้วก็คุณผู้ชมหลายๆคนเรียกร้องแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ request ตัวรุ่นนี้กันเข้ามาเยอะมากวันนี้คลิปนี้ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับมีรถเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันแล้วก็ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.8 ตัว G ROCCO ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับรถปี 2019 สีแดงเดิมโรงงานรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้ามาซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องพวกนี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้กับคุณลูกค้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เนี่ยคืออันเปิดตัวเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันพาดูตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูส่วนของตัวด้านหน้าอีกทีหนึ่งตรงนี้เนี่ยยังมีคุณลูกค้าหลายท่าน เข้าใจผิดอยู่ตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็น 2.8 Gen 1 นะฮะเพราะว่า Revo ตอนนี้มันจะมีออกมาอีกตัวรุ่นหนึ่งแล้วนะครับก็จะเป็นตัว GD ที่เป็น Gen 2 ถามว่าถ้าเกิดขนาด 2.8 ลิตรตัวนี้และเป็นเกียร์ออโต้อีกกำลังส่งสูงครับแรงบิดสูงมากเป็นเกียร์ออโต้แบบ6 speed นะฮะตัวเครื่องสวยครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มคันหน้าเดิมแก้มข้างเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรนี้ไม่มีแน่นอนเพจชัดทุกตัวคมทุกบรรทัดแล้วก็สติ๊กเกอร์มกฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงทุกอย่างอยู่ครบเลยครับเครื่องสวยมากถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยมันมีแต่คำว่าคุ้มกับคุ้มอยู่แล้วครับถ้าเกิดเป็นตัวร็อคโคคันนี้เพราะว่า ถ้าเกิดเราดูกันในณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยร็อคโครุ่นนี้อาจจะหาได้น้อยหรือว่าบางที่อาจจะมีก็แล้วแต่นี่อันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดส่วนตัวสอบถามมันว่าตัวรถมันมีอยู่เยอะไหมไม่เยอะอยู่แล้วครับแน่นอนยิ่งถ้าเกิดเป็นสภาพสวยๆจะมาจอดอยู่ตรงนี้ได้ต้องเข้าเกณฑ์ต้องให้คุณลูกค้ามาใช้บริการต่อได้และก็ทุกอย่างต้องสมบูรณ์เต็ม 100% นะครับถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นตัวมือสองก็จริงแต่ถ้าเกิดถามว่าสภาพตอนนี้ล่ะเหมือนกับออกห้างป้ายแดงนะครับส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตัดด้วย3สีหลักๆนะครับก็จะเป็นตัวสีแดงของตัวรถสีเทา ดำ metallic และก็ตัวสีดำเงานะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light LED เต็มระบบเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้มีให้ครบนะฮะสวยมากนะครับ สำหรับในส่วนตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนหนึ่งอย่างเพราะว่าตัวรถที่เข้ามาเดิมๆเนี่ยคือเรายังไม่ได้ไปยุ่งหรือว่าข้องเกี่ยวหรือว่าแวะอะไรกับตัวรถเลยนะครับตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนแค่หนึ่งอย่างอันนี้อันกล้าพูดได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวโป่งซุ้มล้อนะครับเพราะว่ารถตัวสูงยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วแล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อที่เขาติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับก็จะเป็นตัวสีดำด้านแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่ถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าดูแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ค่อย match กับตัวออฟโรดพวกนี้สักเท่าไหร่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับถอดน็อตไม่กี่ตัวแค่นั้นเองแต่ว่าตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยแต่ถ้าเกิดใส่แบบนี้แล้วว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใส่แบบนี้ก็สวยอยู่แล้วอันนี้เราก็ใส่ไว้แบบเดิมได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วถูกต้องไหมครับคราวนี้ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กสีดำนะฮะแม็กสีดำอัลลอยขอบ18นะครับแล้วก็รัดด้วยยางโอตานินะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น265 60 R18 นะครับตัวนี้จะเป็นยางปี 2021 ก็คือเราเปลี่ยนแค่ตัวยางอย่างเดียวให้ใหม่ที่เหลือเนี่ยมีการเก็บงานรายละเอียดและก็ cleaning ตัวรถกับคุณลูกค้าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนของไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับตัวโลโก้บันไดข้างมือเปิดทั้ง4บานก็จะเป็นแบบสีดำเหมือนกันนะครับแต่ว่าฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งข้างคนขับตรงนี้เนี่ยจะมีตัวปุ่ม keyless นะครับหรือว่า Smart Entry ใช้แบบพวกกุญแจโดยที่เราไม่ต้องขันแต่สมมติว่าถ่านแบตกุญแจมันหมดเนี่ยมันก็สามารถเป็นตัวบล็อกเบ้ากุญแจแบบนี้ได้อยู่อันนี้ถือว่าดีมากนะครับอันนี้ถือว่าดีมากแต่ถ้าเกิดมันจะ save ในเรื่องของตรงนี้ให้ได้อีกแบบนึงมันก็ต้อง clean ไปเลยนะฮะเท่าว่าตัวบล็อกกุญแจตรงนี้จะไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวรถกระบะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องตัว option อะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ามันยกใน SUV เข้ามาใส่กับตัวกระบะตัวท็อปขับ 4 แบบนี้เยอะมากนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูในส่วนของตัวด้านในอีกทีนึงตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าด้านหลังตรงนี้เขาได้มีการตกแต่งด้วย roll bar คล้ายๆ roll bar นะฮะสีเทาดำ metallic นะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ Rocco นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกได้ว่าเฮ้ยขับไปที่ไหนพี่คนนี้ขับ Rocco นี่วาน้องคนนี้ขับ Rocco นี่วาพี่ผู้ชายคนนี้ขับ Rocco นี่วาผู้หญิงขับได้เหมือนกันนะครับผู้ชายก็ขับได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยขับสนุกมากต้องบอกเลยยิ่งถ้าเกิดเราเล่นแบบพวก diff lock ด้วยเล่นแบบพวกระบบขับ4ด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่าเฟี้ยวมากนะครับแล้วก็ส่วนของตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกตรงที่3ก็จะเป็นแบบ LED นะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเทาดำ metallic เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าดูแล้วว่ามันขัดใจเนี่ยเปลี่ยนเป็นใส่แบบพวกสีเทาดำได้หรือว่า ใส่เป็นแบบโครเมียมมันว่ามันจะสวยกว่าแล้วก็โดดเด่นกว่านะครับมีตัวกล้องมองหลังให้แล้วก็ตัวล็อกฝาท้ายครบนะฮะหลายๆอย่างเดิมๆหมดทุกจุดนะครับตรงนี้แนะนำเลยหรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วว่าอยากมาทดลองขับหรือว่ามาดูตัวที่ร้านด้วยอันนี้เรียนเชิญได้เลยนะครับเพราะว่าระบบขับ4ตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็อยากมาทดลองในเรื่องตัว diff lock ด้วย 4H 4L อะไรประมาณนี้ด้วยเราก็มาลองดูกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนของตัว body ด้านนอกประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าดูในส่วนของตัวภายในกันต่อครับ สำหรับภายในตัว Rocco คันนี้นะครับจะมีการตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมด แล้วก็จะมีพวกแบบเส้นแถบโครเมียมตรงฝาครอบแอร์คอนโซลตรงกลางแล้วก็จะเป็นตัวเส้นลากยาวไปเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือระบบความปลอดภัยหรือว่าพวกแบบ safety แอร์แบ็กพวกนี้เนี่ยถือว่าให้มาเยอะมากเลยนะครับมีแอร์แบ็กให้ครบทุกจุดแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะส่วนตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะสังเกตเห็นกันได้เลยนะครับมันจะมีอยู่2แบบก็คือจะเป็นตัวที่จอเต็มแบบนี้อีกแบบหนึ่งกับตัวที่เป็นจอแบบนี้ถ้าเกิดจอแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นในรุ่นของปี 18 19 up up นะฮะหรือว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นตัวปี 19 ล้วนเลยนะครับตรงนี้อ่านก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถเลือกได้หรือว่ามันเป็นมาแบบนี้เลยจากโรงงานอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดใครรู้รายละเอียดตรงนี้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวปรับ นะฮะถ้าเกิดบางคนถนัดในเรื่องของภาษาอังกฤษมากกว่าก็สามารถปรับได้นะครับภาษาไทยก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นตัวจอแบบ touch screen นะครับตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Navigator HDMI พวกแบบสัญญาณ SOS อะไรพวกนี้เราสามารถโทรติดต่อได้เลยสมมุติว่าบางทีเราไปรถเสียหรือว่าตรงนั้นไม่มีพวกแบบศูนย์บริการใกล้ๆปั๊มน้ำมันใกล้ๆตรงนี้มันก็มีตัวแจ้งเตือนบอกให้นะครับแต่ว่าน่าจะต้องเชื่อมต่อกับพวกแบบบลูทูธอะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะโทรศัพท์ media iPod DTV ครบนะฮะแล้วก็ตัวแอร์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับ auto นะครับมีตัวจอ LCD แสดงความแรงแอร์แล้วก็ตัวอุณหภูมิแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคืออ่านปรับไว้อยู่ที่ low ไปเลยก็แล้วกันเพราะว่าอากาศด้านนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะ hot มากนะครับหรือว่าร้อนแรงมากๆแล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นตัวที่ปรับขับ2ขับ4นะครับตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกตัวนะครับแต่ว่าอันก็อยากให้คุณลูกค้าได้มาทดลองขับรถที่ร้านแต่ถ้าเกิดตัวตรงนี้คุณลูกค้ามั่นใจหรือว่าเชื่อในแบรนด์สินค้าของทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้รับรองครับคุณภาพคับแก้วไม่มีคำว่าไม่ดีไม่มีคำว่าผิดหวังให้กับคุณลูกค้ากลับบ้านแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนของตัวปุ่มนะฮะมีอยู่ด้วยกัน4ปุ่ม Auto Start Stop นะฮะแล้วก็การล็อกหมุนฟรีขณะออกตัวหรือว่าพวกแบบ TRC อะไรประมาณนี้มันจะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ตัวปุ่มที่3ก็จะเป็น DAC ตรงนี้คือช่วยลงทางลาดชันส่วนปุ่มที่4ปุ่มสุดท้ายตรงนี้จะเป็นตัว Diff Lock ไฟฟ้าที่มีติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย ส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยควบคุมกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวเลย ปุ่มกดรับโทรศัพท์ กดวางโทรศัพท์ และก็ระบบคำสั่งเสียง ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้จะควบคุมกับตัวจอ MID ตรงนี้จะเป็นแบบ TFT เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงในเรื่องของตัวอุณหภูมินะครับ Trip A Trip B เลขไมล์หรือว่าในเรื่องของพวกแบบค่าตั้งค่า reset อะไรประมาณนี้ ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาลองเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว cruise control ลำโพง tweeter คู่หน้า มือจับคู่หน้านะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับคุณลูกค้าจะเป็น auto ทั้ง 4 บาน แล้วก็มีcentral lock ให้ตัวมองข้าง หรือว่าพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเบาะคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะฮะในเรื่องของตัวการตั้งค่าหรือว่า setting ต่างๆ หรือว่าในเรื่องของตัวระบบที่เขาให้ออกมาจากโรงงานเลย กดไลค์ให้เลยครับ ถ้าเกิดใครได้คันนี้ไปมีแต่คำว่าคุ้ม แล้วก็ในเรื่องตัวการใช้งานคือ on road ดี off road ได้ ขับสนุกมากนะครับ ตรงนี้อันกล้าพูดได้เลยเพราะว่า Rocco ตัวรุ่นนี้หรือว่าตัวคันนี้เราไม่ได้มีเข้ามาเพิ่งเป็นคันแรก ส่วนใหญ่หลายคันแล้วว่า อันได้มีการทดลองขับหรือว่าดูรายละเอียดของตัวรถแบบคร่าวๆแล้วทุกๆคันที่เข้ามาที่ร้านน่าใช้เหมือนกันหมดทุกคันนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 speed นะครับ สามารถ change เล่นแบบ manual ได้ มีตัวปุ่ม Eco Mode มีตัวปุ่ม Power Mode นะครับ ตรงนี้รองรับให้แบบครบครบเต็มเต็มๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับภายในก็จะประมาณนี้เลย พวกมุกสวงสวิตอะไรทุกอย่างนี้อยู่ครบนะฮะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจไงก็ลองมาดูรายละเอียดที่ร้าน หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันอีกทีนึงที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้ารับฟังกันอีกทีนึงไปครับ โอเคนะครับ เราดูตัวรถรอบคันกันไปที่เรียบร้อยแล้ว body สวย ออปชั่นเต็มในเรื่องตัวการใช้งานดีเยี่ยมไม่แพ้รุ่นอื่นแน่นอน ถือว่าเป็นกระบะอีกรุ่นหนึ่งที่โดนใจพี่ๆหลาย ๆ ท่าน หรือว่าพ่อบ้านหลาย ๆ คนที่เป็นในแนวของสายออฟโรดด้วยนะครับ คราวนี้ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 910,000 บาท อันย้ำนะครับ 910,000 บาท ตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว หรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าสะดวกที่จะซื้อสดตรงนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาคุยกันในเรื่องของการต่อรองราคาหน้าร้านกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะฮะยังไงก็ต้องขอฝากตัว Rocco คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าออปชันตรงไหนเพิ่มเติมโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็กดแชร์นะฮะในเรื่องตัวพวกแบบไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว YouTube ของเราด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถอะไรเข้าใหม่นั้นเดี๋ยวมารีวิวไว้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลย และถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้และเดี๋ยวคลิปหน้ามาจะทำให้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ